พวกเราอยากให้เด็กได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเป็นอะไรมากเนี่ย จะได้ตามคุณหมอมาดูนะคะ
นะคะบัง
นะคะ
ใช่ใช่บัง ลูกบังไม่บายอะถ้ารักษาตอนนี้หายแน่เลยนะบังนะ
นะคะ
นะคะ
เดี๋ยวถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยไข้จะขึ้นสูงนะคะบัง
ใช่บัง
นะคะ เดี๋ยวจะรักษาไม่ทันนะคะ
นะคะบัง
ช่วยเข้าไปดูด้วยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมู่เดี๋ยวก่อนค่ะ จำได้หรือเปล่าคะว่าเข้าบ้านชาวมุสลิมต้องถอดรองเท้า
จำได้สิ
ไปค่ะ
ตัวร้อนจี๋เลยอ่ะ ขอประหลอดวัดไข้หน่อยนะ ได้เลยค่ะ อ้าปากนะคะ อมไว้อมไว้นะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะ อ้าปากสิคะ มีไข้38อะค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ยาลดไข้นะคะ แล้วก็ให้น้องเนี่ยทานทุก2 ชั่วโมง จนกว่าไข้จะลด แล้วก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะ อาจจะเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อย แต่ว่ามันจะลดอาการตัวร้อนได้ค่ะ นะคะ
เดี๋ยวขอน้ำแก้วนึงนะคะ
ให้
น้องทานเลยค่ะ จะได้ลดอาการไข้
กินยาก่อนนะลูกนะ กินยาก่อนนะลูกนะ ไข้จะได้หายไงลูก
พอไหม พอจ้ะ
ขออนุญาตนะคะ นี่ รู้ไหม ว่าอันนี้เนี่ยมันคือน้ำวิเศษนะ พอทานแล้วเนี่ยมันจะทำให้หายเป็นไข้ด้วย
ใช่แล้วจ้ะ แล้วถ้าหนูหายไข้ไวนะ หนูจะได้มาเล่นกับพวกพี่ๆไง
ใช่ กินดูนะ นะ
เอาไหม ลองทานดูไหมคะ
เอาไหม
มา ค่อยๆลุกค่อยๆลุกค่อยๆลุก มัมๆเลย นั่นแหละค่ะกินน้ำ โอ้ยยังกินหรือยัง
กินเลย
เก่งมาก
เก่งมากเยี่ยมมากเลย
คนเก่งมากเลย
นอนพักนอนพัก
นอน
ค่อยๆค่อย
กินยาง่ายๆแบบนี้รับรองว่าหายเร็วแน่ จะได้มาเล่นกันเนาะ
คนเก่งก็ไม่ต้องห่วงแล้วเนอะ
ใช่
เดี๋ยวพอหายนะ เดี๋ยวพี่ก็จะซื้อขนมมา ซื้อกระดาษการ์ตูนมาให้
ใช่เป็นตุ๊กตา เอาหรือเปล่า
รู้ไหม
เก่งมากเลย อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
สวัสดีค่ะ
มากันแต่เช้าอ่ะมีอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแค่อยากมาดูอาการของเด็กว่าเป็นยังไงบ้างจ้ะ
วันนี้ยังชัวขึ้นแล้วเรียกว่าตัวยังร้อนอยู่เลย
ไหนดูสิ อุ้ยตัวก็ไม่ร้อนแล้วนะเนี่ย
อย่างนี้เราต้องยังไงกัน
เล่นด้วยกันได้แล้ว
เล่นด้วยกันได้ยัง เล่นด้วยกันได้ยัง เย้ เดี๋ยวเข้ามาเล่นกันนะ
ทำเหมือน
คะ
ค่ะ
เดี๋ยว พี่หนูหายแล้วนะคะ ไปเล่นด้วยกันแล้วนะคะ
ทำเหมือนอวดเก่งเรียกว่าจะนอนชมอยู่เลย บางต้องข้อขอบคุณพวกคุณจริงๆนะ ถ้าไม่ได้พวกคุณก็ลูกสาวผมก็ไม่รู้วันเรือ
ไม่พือเลยบังอะ พวกเราอะยินดีช่วยเต็มที่เลยนะบัง
ค่ะ
มาแต่เช้าอ่ะพวกคุณกินอะไรกันมาหรือยังจ๊ะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ กะว่าเสร็จงานแล้วเนี่ยพวกเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ
งั้นก็เชิญกินข้าวที่บ้านนะ แต่เป็นกับข้าวแบบพื้นๆน่ะ ไม่รู้ว่าพวกคุณกินกันได้หรือเปล่า
โอ้ย ไม่เป็นไรเลยค่ะ พวกเราเนี่ยไม่เรื่องมากหรอกนะคะ ได้เลยค่ะ
ก็เชิญเลยครับ
งั้นเชิญจ้ะ
ได้จ้ะบัง
เป็นคนที่เก่งครับมีคนเป็นคนที่ว่าเสียสละมาก อย่างบางคนผู้หญิงบางคน ไปเที่ยวเทคไปหรือไปอะไรพวกนี้ไปดื่มเหล้าอะไรพวกนี้หาความสุขใส่ตัวอะไรพวกนี้แล้วเปรียบเทียบกับทหารพรานหญิงที่ว่าเสียสละมาอยู่ในตรงนี้ผมคิดว่า ทหารพรานหญิงเนี่ยใน ดังกล่าวเนี่ยก็คือว่าเป็นผู้สุดยอดแล้วครับ พวกนี้ก็คือว่ามันจะเก่งในแต่ละระดับกันครับอย่างของเขามาเรียนเกี่ยวกับอีกอย่างหนึ่งก็เขาก็เก่งไปอีกอย่างหนึ่งแต่ผู้หญิงเนี่ยเวลาทำงานของเขาเขาจะมีอะไรเขาเรียกว่าความอ่อนช้อยมากกว่าครับก็จะให้ทำให้ชาวบ้านอะไรพวกนี้คิดว่า ขนาดผู้หญิงนะเขายังกล้าเข้ามาในพื้นที่เลยอะไรพวกนี้ครับ
เดือนคิดว่าได้เหมือนเดือนนี้เดือนรู้สึกว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งถึงไม่ได้ไม่มากก็น้อยนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเราได้ช่วยในส่วนหนึ่งในงานของพวกเราที่เราทำอยู่ ก็ภูมิใจแล้วนะคะ มัน ได้แก้ปัญหาใน3จังหวัดที่พวกเรารู้อยู่ว่ามันมีความรุนแรงขนาดไหนนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะก็อยากจะช่วยเหลือต่อไป
คือเราศึกษาวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของเขาใน3จังหวัดนะคะว่าเขาเป็นอยู่ยังไงส่วนใหญ่เขานับถือศาสนาอะไรพอเรารู้เขารู้เราเราก็นำสิ่งเหล่านี้ มาปรับปรุงและเข้ากับชาวบ้านให้ได้ดีที่สุดก็คือไม่ว่าจะศาสนาใดเราก็จะมีพ่อองค์เดียวกันก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะหนัก แต่เรามองรอบข้างคือเพื่อนที่มาฝึกรุ่นด้วยกันเขายังอยู่ได้ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ก็เลยแบบ ผ่านจุดนี้มาได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าการทำงานของทหารพรานหญิงดูๆไปแล้วจะเป็นงานที่เสี่ยงเกินไปสำหรับผู้หญิง แต่ทหารพรานหญิงทุกนาย ก็ตั้งใจทำงานด้วยความสุขครับ และที่สำคัญ พวกเธอภูมิใจที่ได้ทำงานที่มีเกียรติและรับใช้ประเทศชาติ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เสี่ยง และอาจจะต้องสละชีวิตก็ตาม แต่พวกเธอก็ไม่กลัวครับ ขอเพียงกำลังใจจากคนรอบข้างเท่านั้นก็พอแล้ว
มาช่วงแรกๆนะคะตอนแรกๆในการไป งานมวลชนนะคะอาจจะมีบางบ้านที่ไม่ค่อยพอใจอะไรเงี้ยนะคะก็คือ อาจจะแบบมาทำไมอะไรเงี้ยคือไม่ต้องมา ตอนนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าเราทำอะไรได้ไหมก็คือไม่ได้อาจจะต้องยอมเขาไปก่อนแล้วก็กลับมาเพื่อตั้งหลักแล้วก็เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งคือจะไปอยู่เรื่อยๆจนให้เขาแบบหมดความระแวงจากพวกเราอะค่ะ
เราต้องเข้าใจเขาเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเราถึงนำความเข้าใจแล้วก็เราเข้าถึงเขาเข้าถึงชาวบ้านเข้าถึงมวลชน แล้วเราถึงนำความเข้าใจและการเข้าถึงมาพัฒนา
แม่นี่พัดเองเด้ แม่เป็นจังไดสำบายดีบ่
ก็บ่ค่อยสบายดอกลูก
เอ้า แม่เป็นหยังอ่ะ แล้วพ่อล่ะ
พัด แม่ขอร้องเลยนะลูกอย่าทำงานนี้อีกเลยแม่สิเป็นห่วง พ่อน่ะเขาเครียดมากเลยนะลูกเขากลัวลูกจะมีอันตราย
คำสัน พัดขอคุยกับพ่อได้บ่
พ่อน่ะเขาโกรธลูกมากนะที่ลูกบ่เชื่อฟังเขาแถมยังดึงดันที่จะทำงานนี้ต่อไปเขาบ่คุยกับลูกหรอก
แม่ แต่งานเนี่ยเป็นงานที่พัดฮัก แล้วก็เป็นงานเพื่อส่วนรวม ไม่ว่าแม่แค่เฮาสิได้ประโยชน์เด้อแม่ แต่มันเป็นความสุขของบ้านเมืองเฮาเลยเด้อแม่ แม่เข้าใจพัดอยู่บ่ แม่ บอกพ่อเนี่ยเด้อ ว่าพัดฮัก แม่ แม่ แม่
เป็นยังไงคะหมู่
พ่อกับแม่ไม่ยอมโทรหาเลยอ่ะ โทรไป เขาก็ยังโกรธอยู่ แล้วก็ไม่ยอมคุยด้วย
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ อย่าคิดมากเลยนะจ๊ะหมู่ เขาหวังดี ลูกใครใครก็รัก
หมู่ เดือนว่าโทรศัพท์แบบนี้ไม่ได้ผลหรอก
มีวิธีอื่นเหรอ
ทำไมเราไม่ทำให้เขารู้เลยล่ะว่างานของเราคืออะไรแล้วเราทำอะไรบ้าง
ทำให้เห็นเลยเหรอ
อือฮึ
ตรงไหนนะหัดเขียนใหม่นะ อยากเขียนตรงนี้
แรงลากแผ่นไม้ทั้งสองสถานการณ์
ไม่รู้จะสอนได้เปล่าเอา
สาวเทคนิคตาคมผมยาวแล้วใจพี่บ่าวไม่มาเอาใจน้องเป็นสาวเรียนวิทยาลัยอย่าใส่พี่ใจ ไม่ลองจีบแล ชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานแรง ต้องเป็นสาวแก้มแดงที่อย่าแกล้งให้น้องคอยนาน ชอบก็ให้แม่มาขอ อย่ารอให้มันนานแล น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อย่าแกล้งให้น้องคอยนานพี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน มดแดงของแข้งของขาของเสื้อของผ้าต้องแข่งต้องแข่งมดแดงของแข่งของขาของเสื้อของผ้าต้องแข่งต้องแข่งมดแดงของแข่งของขาของเสื้อของผ้าต้องแข่งต้องแข่งทันไหม หยิบได้เลยนะจ๊ะ
เลือกได้เลยนะคะสินค้าราคาประหยัดนะคะ
มีแค่อะไรบ้างจ๊ะใส่ถุงตรงนี้ได้เลยนะ
มะขามด้วยเหรอ
ใส่ถุงได้เลยนะคะ
กี่ห่อคะ สองเลยนะ
เอาอะไรอีกไหมคะ
ขอบคุณค่ะเอาโอ้ยเยอะเลยใส่ถุงมาเลยใส่ถุงมาเลยขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ทางนู้นละอ่ะใส่ถุงเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เอาอะไรอีกไหมคะ
อ๋ออันนี้นะ
แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ เอาอะไรไหมคะทางนู้น
มีสี่กระป๋องใช่ไหม
ไหนดูสิอ่ะใส่มาเลยโอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้สี่เอา ขอบคุณนะคะขอบ
อะไรอีกไหมคะ เอาใส่ถุงไหม เอาอะไรเพิ่มไหม ไม่เอาแล้วหรอคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอาสามกระป๋องนะ
ขอบคุณนะคะ อ้อยคนไปหมดเลยอ่ะ
45 บาทโอเค
หมูคะ
คะ
มีคนมาหาค่ะ
ใครเหรอ
ออกไปดูข้างนอกสิคะ
งั้นฝากด้วยนะ พ่อ แม่